มากันที่ช่วงสุดท้ายนะครับราศีใดที่มีโอกาสคนรักเก่าจะกลับคืนมานะครับราศีแรกในช่วงนี้นะฮะได้แก่ชาว ราศีเมถุนนะครับพอราหูเคลื่อนย้ายออกไปแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่ความรักจะสดใส กลับมีเข้ามานะครับและความรัก คนที่เป็นแฟนเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าคนเคยรู้จักกันเดิมๆหน้าเดิมๆหน้าซ้ำเนี่ยมีโอกาสวนเวียนกลับเข้ามาสนิทกันมากขึ้นปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับและพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ คนหน้าเก่าคนรักเก่ากลับคืนมานะครับสำหรับชาวราศีเมถุนมีค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่ง อีกราศีหนึ่งนะครับ คนรักเก่ากลับคืนนะฮะ ชาวราศี กันนะครับชาวราศีกันอาจจะได้เพื่อนเก่ากลับเข้ามาสนิทกันมากขึ้นนะครับแฟนเก่าคนรักเก่านะฮะหรือว่าแบบ คนที่ เป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าญาติเพื่อนฝูงแนะนำมาก็ได้นะฮะอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วนะครับกลับมาพูดคุยกลับมาสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับบางคนก็ได้คนรักเก่ากลับมาคุยกันมากขึ้นนะครับแม้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเรื่องห่างหายกันไปไม่เข้าใจการทะเลาะเบาะแว้งนะครับช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดมันไม่ได้แบบทรยศหักหลังหรือว่าเลวร้ายจนเกินไปนักนะครับ โอกาสกลับมาต่อกันติด โอกาสกลับมาจูนกันติดค่อนข้างมีมากเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกันนะครับ อีกราศีหนึ่งนะครับคนรักเก่าโอกาสกลับมาค่อนข้างมากนะครับได้แก่ชาวราศี มีนนะครับชาวราศีมีนช่วงนี้เสน่ห์แรงอยู่แล้วนะครับทั้งคนหน้าเก่าคนหน้าใหม่นะครับแต่โอกาสที่คุณจะไปจูนติดหรือว่ากลับไปมีเรื่องต้องคุยกับแฟนเก่ากับคนรักเก่าจะเรื่องของหน้าที่การงานก็ตามหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมที่อยู่ในแวดวงกันอยู่เดิมก็ตามเนี่ยโอกาสสูงมากทีเดียวที่จะ ยังวังวนอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะครับและมีโอกาสกลับไปคุยกลับไป ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นด้วยในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวราศีมีน3ราศีนี้นะครับมีโอกาสที่ แฟนเก่าคนรักเก่านะครับเพื่อนเก่านะฮะกลับคืนมาปรับจูนความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยครับก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็มองไปข้างหน้านะครับโอกาสดีๆกำลังรออยู่ของ3ราศีนี้ครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงพอดีต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการตลอด2ชั่วโมงครับพบกับรายการ ผ่าดวงรับทรัพย์ได้ในวันจันทร์และวันพุธ เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทางสถานี thaithai ทรูวิชั่นนะครับ358นะครับวันนี้ผมอาจารย์ทิพยานศาสตร์แห่งไพ่พรหมยาน ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ